เดี๋ยว ใกล้จะถึงพิธีเปิด อันนี้ครับเดี๋ยวก็ใกล้จะเปิด เดี๋ยวจะเลื่อนกล้องไปเลยเลย อ่าถ่ายแบบสบายๆ อ่าเรียบร้อยครับเปิดงานครับ
ค่ะเดี๋ยวเรียนเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะท่านคณะกรรมการและก็ผู้ร่วมงานนะคะเดี๋ยวตัดริบบิ้นเปิดงานนะคะ ขอ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะวันนี้นะคะเนื่องจากไฟแรงมากนะคะหม้อไฟระเบิดค่ะตอนนี้กำลัง อ่าซ่อมอยู่นะคะ ผู้ใหญ่เรียนเชิญนะคะ
ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับทุกท่านนะครับมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะเราจะตัดริบบิ้นเปิดงานมหกรรมนะคะมหกรรมสุขภาพนะคะโซนสอง Good Health and Well-being Expo สองพันยี่สิบสี่นะคะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ
อ่านี่ครับใกล้พิธีเปิด
ห้า สี่ สามสองหนึ่งเย้ ค่ะ ตอนนี้นะคะเปิดงานเสร็จแล้วนะคะลำดับถัดไปนะคะจะเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมชม ของเรานะคะ เป็นการแสดงผลงานนะคะทั้งห้ารพสตแล้วก็มีภาคีเครือข่ายนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นกศนนะคะ เกษตรอำเภอ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านงานอาชีพนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอค่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่งาน มหกรรมรวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีชุมชนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเดินจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมะขามเรียงนะครับไปยังโรงเรียนอินทานีวิทยาคมนะครับเดี๋ยวก็จะ ถ่ายบรรยากาศ ให้ดูนะครับ อันนี้ครับไปดูบรรยากาศกลางๆครับ นี่ครับก่อนจะมีการเดินวิ่งไปยังโรงเรียนอินทานีวิทยาคม
เก่งมากเลยค่ะปรบมือค่ะ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ เราจะเริ่มเปิดมหกรรมสุขภาพนะคะ โซนสอง Good Health and Well-being สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกอบตปากแพรกนะคะ ตัดริบบิ้นเปิดงานค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็จะมี เปิดงานนะครับ ตัดริบบิ้น งานมหกรรมส่งเสริม รวมพลังส่งเสริมสุขภาพดีวิถีชุมชนนะครับ ประจำปีสองห้าหกเจ็ด
พร้อมยังคะ พร้อมแล้ว ได้บอกว่าค่ะ
อันนี้ครับบรรยากาศ
หนึ่งสองสามเฮ้ เอาโซนสองโซนสองโซนสองเย้
รวมเลยไม่ต้องแลกให้เลยใช่ไหมครับ
จัดเลยค่ะจัดเลยค่ะ
รวมเลยนะ ได้เรื่องความอย่างดี
อันดับไปล้างอันดับไปล้าง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อันนี้ครับเริ่มเดินนะครับ
ไปเยอะไปเยอะ
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวก็จะไปถ่ายที่โรงเรียนอินทานีวิทยาคมอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปเข้าไปใกล้ๆโอเค
อ่านี่ครับบรรยากาศ
นี่หนูมาเพราะป้ายาวเห็นดูแก มาที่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 หนูมา
อ่านี่ครับบรรยากาศ งานมหกรรมรวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีชุมชนนะครับ ก็จัดที่โรงเรียนอินทานีวิทยาคมนะครับ อำเภอปากพนัง
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
อันอันนี้มามาจากของตำบลวัดสะ อ๋อ เดี๋ยวถ่ายถ่ายพี่ด้วยเลยก็ได้ อ่านี่ครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้จากวัดสะนะครับ ดูบรรยากาศ
ใครก็ใครสวยก็ใครสวย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูคนคุกเข่าตะกร้ารีบหน่อย
นี่ครับบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นจุดเลี้ยง กาแฟนะครับพวกน้ำดื่ม อ่านี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบูธเดี๋ยวก็จะพาชมบูธที่โรงเรียนอินทานีวิทยาคมนะครับงานมหกรรมรวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีชุมชนนะครับประจำปีสองห้าหกเจ็ดครับ นี่ครับบรรยากาศในงานก็แดดค่อนข้างจะ ร้อนหน่อยครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ อ่านี่ครับตอนนี้ก็ เริ่มย่างขนมจากนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็พอพอจะเริ่มย่างขนมจากอยู่นะครับ วันนี้ก็คือแป้งแป้งที่เตรียมนะ พอมีมีหลายหลายหลายไส้ ใส่ข้าวโพดด้วยครับเนี่ยโอ้ยังไม่เคยเห็นเนี่ย อ่านี่ครับ อันนี้มามาจากคุณคุณพี่อะไรครับชื่อเล่นก็ได้
นันทวันค่ะ
นันทวันนะครับ อ๋อนี่ครับ เดี๋ยวสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะก็ได้ได้ได้ทานกันขนมจาก นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบูธเกษตรสมบูรณ์ พูนสุขนะครับจากเกษตรอำเภอปากพนัง ก็เริ่มจัด ก็เตรียมทยอยกัน จัด
เดี๋ยวก็ทำทีนั่งอะไรนี่แต่มันเปียก
อ่านี่ครับบรรยากาศ บูธต่างๆนะครับก็มีสินค้าธงฟ้าก็มีครับ จากเกษตรอำเภอก็มาจัดนะครับ ตรงนี้ก็ไร่จันทรังสีครับ อ่านี่ครับ อ่าบรรยากาศ อะไรของนี้กัน นี่ครับบรรยากาศบูธนะครับ มีสินค้าเกษตรสินค้าธงฟ้านะครับ อันนี้นำ นำมาจำหน่ายใช่ไหมครับ อ๋อมีมีคนจองมายังครับ
มีคนจองแล้วค่ะ
อ๋อมีคนจองแล้วครับ อ่าพี่เดี๋ยวถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายเป็นวิดีโออ่านี่ครับ นี่ครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้ก็จาก ไร่จันทรังสีนะครับ อ่าให้ธรรมชาติเลย อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ อ่าเก็บปลาพิษอ่า อ่าเรียบ อ่านี่ครับ อ่าเรียบร้อย นี่ครับ ขนมจากครับ อันนี้น้ำยาอบ ปลาแห้งนะครับอันนี้ อันนี้ผัดหมี่ครับ อ่า อ๋อชิมแล้วอร่อย อันนี้ครับโยครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนอันนี้มาจากหน่วยงานไหนครับ
มาจากรพสตบ้านวัดสะค่ะ
อ๋อเรามาจัดบูธด้วยแล้วก็
เรามาจัดบูธเกษตรสมบูรณ์พูนสุขค่ะ
อ๋อนี่ครับ
นะคะ สำหรับเกษตรก็คือสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าปลอดสารพิษทั้งหมดนะคะปลูกเองในปลูกเองในรพสตแล้วก็บ้านอสมแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเอาผักมารวมกันแล้วก็มาจัดนิทรรศการแต่เหล่านี้ก็เป็นผักไฮโดรลิกซึ่งน้อง
อ๋อครับ อ๋อ
น้องเขาเป็น น้องอยู่บ้านนะคะ
อืม
เขาเป็นคนปลูกผัก
อ๋อ นี่ครับอันนี้ชื่อชื่อคุณพี่อะไรครับ
จิดาการแก้วสกุลค่ะ
อ๋อเราเราปลูกเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าถ้าวันธรรมดานี่ใครอยากซื้อนี่ต้องต้องไปซื้อได้ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ที่บ้านมีค่ะ จะจะปลูกจะขายอาทิตย์ละละรอบละรอบละรอบค่ะ คือหนึ่งอาทิตย์เราจะมีผักขายทุกทุกวัน
หมุนเวียนเขาปลูกหมุนเวียน
ค่ะ
อ๋อหรือไปติดต่อที่โรงพยาบาลได้
ที่อนามัยวัดตรงตรงข้ามอนามัยวัดสะเลยค่ะ
อ๋อครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวพี่ไปยืนข้างในกันหน่อยมันจะสวยดี ได้ได้ อ่าอ่าเข้าเข้ามาเลยครับสองคนเลยค่ะ นี่ครับ อันนี้เรามาจัดเองหมดเลยนะ
แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะคะ เอ่อเขาจะมีปลาทอดด้วย ซึ่งเอ่อชาวบ้านแถวนั้นเขาจะออกเรือประมง
อ๋อ
นะคะ ก็จะจับปลาเองก็ขายในราคาย่อมเยา
คือทั้งกล้วยทั้งอะไรปลอดสารพิษหมดเลย
ปลอดสารพิษหมดเลยค่ะ
อ๋อนี่ครับทุกอย่าง
ก็ผักก็ปลูกในนี้
อ๋อนี่ครับ เรียกว่าวันนี้เรามาจัดบูธถึงตอนเที่ยงเลยตอนจน อ๋อนี่ครับใครสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้โอเคขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธปากพนังสูงวัยใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นบูธปากพนังสูงวัยดีเอ่อมีคุณภาพนะคะ
ครับ
เป็นบูธของรพสตบ้านเกาะทางค่ะ ของตำบลท่าพญานะคะ
อ๋อ จากตำบลท่าพญา
ค่ะ จะเป็นผู้สูงอายุ
ที่ใช้เวลาว่างในการ
ใช่ค่ะ
ทำเครื่องจักรเขาเรียกจักสานอะไรใช่
ใช่ค่ะ จากสารมาจาก
ด้วยมือ
มาจากเขาจะเรียกว่ามาจากค่ะ
อ๋อ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับอันนี้เรามาตั้งตั้งตั้งโชว์ด้วยใช่ไหมพี่ อ๋อนี่ครับเขาเรียกหมวกหมวกเปรี้ยวหรือเปล่าอันนี้
เปรี้ยวใช่ค่ะ
อ๋อหายากแล้วอ่ะยิ้มยิ้มหน่อยโอเคก็
อันนี้คืออสมรพสตบ้านเกาะทางค่ะ
อ๋อนี่ครับมาจัดบูธอันนี้นำมาจำหน่ายใช่ไหมครับวันนี้
อ๋อไม่ค่ะนำมาโชว์ค่ะ
อ๋อโชว์
ใช่ค่ะ เป็นการ สาธิตการทำด้วยค่ะ
อ๋อสาธิตการทำ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือที่ที่ทำเสร็จแล้วนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
แล้วก็อันนี้ เตรียม
เดี๋ยวเขาจะเตรียมแล้วก็นั่งทำกันเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงช่วงช่วงทำเดี๋ยวจะมาถ่ายบางส่วน
ได้
โอเคขอบคุณมากครับ อ่าครับ วิดีโอครับ อ่าโบกไม้โบกมือได้เลยอ่า นี่ครับ เป็นเป็นวิดีโอครับอ่า อ่าเข้าเข้าเข้ากล้องได้เลยครับ อ่า โอ้ครับ อ่านี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ ศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากพนัง อ่านี่ครับ อ่า อ่าสวัสดีครับอันนี้มาจากปากพนังใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับมาจากสกรหรือกศนเดิมจากอำเภอปากพนังครับ
อ๋อมา นำหนังหนังสือมา
อ่าวันนี้เรามีนิทรรศการนะครับ
ครับ
เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย และก็นำหนังสือมาบริการให้กับประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ หนังสือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพครับ และด้านโน้นนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อ๋อ
อาอาชีพนะครับที่เราไปสอนให้กับประชาชนในอำเภอปากพนังนะครับ
ครับ
เรามาสาธิตและให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ลองทำกันด้วยครับ ด้านโน้นก็จะเป็นประเภทอาหารนะฮะอาหารก็วันนี้ก็มีน้ำเต้าหู้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็การทำข้าวยำซูชินั่นเอง
อันนี้นำมาแจกกันใช่ไหมวันนี้
ครับนำมาแจกครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะสอนฟรีด้วยครับ
ส่วนหนังสือนี่ถ้าใครสนใจนี่คือยังไงครับขาย
หนังสือนี้นะครับเรามาแนะนำนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ
อ๋อ
ว่างๆนะครับ ที่ว่าว่างจากงานอื่นๆ มานั่งอ่านหนังสือแถวอ่าบริเวณนี้ได้ครับ
อ๋อครับนี่ครับ
ครับผม
ก็มีบูธอาหารเดี๋ยวไปชมบูธกัน
อ่าครับ
อ่านี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังสาธิตทำอาหารใช่ไหมครับ อ่านี่ครับ อันนี้เขาเรียกทำทำเมี่ยงหรือเปล่าพี่ ทำ อ๋อชูชีข้าวยำอ๋ออย่าง นี่ครับกำลังทำ อ่าพี่ยิ้มยิ้มออกออกกล้องกันหน่อยอ่านี่ครับ ชูชีข้าวยำนะครับ
เป็น ชูชีข้าวยำก็คือมาจากข้าวยำ เราทำเป็นอาหารญี่ปุ่น
เรียกว่าเน้นเป็นพวกพวก อ๋อไม่ไม่ไปทำเป็น เมนูกี่เมนูครับวันนี้
อ่าวันนี้มีเป็นข้าวยำสองเมนูครับเป็นข้าวยำธรรมดาแล้วก็ข้าวยำซูชิครับ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็จะมีของน้ำเต้าหู้ด้วย
เรียกว่าส่วนผสมนี่เป็นเป็นผักเป็น
เป็นผักพื้นบ้านครับ
อ๋อ
เป็นของ
ปลอดสารพิษนะ
ครับปลาโหม
ครับ
ใบขมิ้นใบมะกรูดครับถั่วฝักยาว
อ๋อครับ ครับ
นะครับก็ใช้ของพื้นบ้านหมดเลย
อ่าโอเคขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้อยู่ที่บูธของอะไรครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นบูธของงานทันตะสาธารณสุขนะครับ วันนี้เป็นเจ้าภาพก็คือรพสตบ้านขนาบนาคนะครับ เป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับ ก็มีกิจกรรมนะครับก็คือมีการตรวจสุขภาพช่องปากนะครับ แล้วก็มีการให้ความรู้แล้วก็มีกิจกรรมตอบคำถามเพื่อได้ชิงของรางวัลนะครับ
อ๋อ
อ่า แล้วก็มีการตรวจสุขภาพช่องปากโดยทันตบุคลากรนะครับ
อันนี้ก็คือ อ๋อ
อ่า แล้วก็ข้างด้านหลังเป็นอ่าสรุปเกี่ยวกับผลงานนะครับ ของโซนที่สองโซนสามโซนที่สองของอำเภอปากพนังนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นทีมงานหมดเลย
เป็นทีมงานของรพสตบ้านขนาบหน้าครับ
อ่านี่ครับ
เป็นทีมอสมรักฟันครับ
อ๋อนี่ครับอ่าหน้าคุ้นคุ้น <laughs> อ่าโอเคครับคุณครับ อ่านี่ครับบูธย่างขนมจาก อ่าครับครับนี่ครับ
มาขอซื้อโคนได้เลยนะครับอย่ายัดเพราะว่าถ้ายัดในผมแม่ราคาบัตเลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้กินของดีนะครับนะ ให้ก็มันขาดกับไข่นี่ตั้งตรงมาจากความนะครับก็สดร้อนๆพึ่งใส่ในหัวเจ้าเพนะครับ อ่าของสดทั้งนั้นขนมจาก ก็มีนะครับแล้วก็มีน้ำตองมวนนะครับมีน้ำตองมวน แล้วก็มีหนวดเส้นไทยนะครับของรปสต มาข้ามเรื่องครับ มีผู้ช่วยอาลีนวดอยู่กันใครจะโดยการหลวดว่าเท้าก็เชื่อได้นะครับนะรปสตมาข้ามเรื่องนะครับ
นี่ครับก็ ตอนนี้กำลังสา สาธิตทำหมาจากครับ นี่ครับบรรยากาศในงาน อ่านี่ นี่ครับ เปรี้ยวครับหมวกเปรี้ยว <laughs> อ่านี่ครับ อ่าชูมือ <laughs> อ่าโอเค
การนะคะที่ผ่านมานะคะ
นี่ครับบรรยากาศ อ่าสวยงาม
บริการข้อเข่านะคะนวดฝ่าเท้านวดตัวนะคะบริการฟรีนะคะมีน้ำสมุนไพรนะคะทั้งห้าธาตุนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสี่ธาตุนะคะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนะคะเหมาะกับ ใครธาตุไหนนะคะเลือกดื่มน้ำนะคะตามตามธาตุของตัวเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะจะเป็นบริการทันตกรรมนะคะเราก็จะมีตรวจฟันฟรีนะคะแล้วก็พร้อมกับวางแผนการรักษาให้ฟรีนะคะมีแปรงสีฟันยาสีฟันแจกให้ฟรีนะคะส่วนบูธของ ผู้สูงอายุนะคะวันนี้สองนะคะเกี่ยวกับต้นจากผลิตภัณฑ์จากต้นจากนะคะตอนนี้นะคะกลุ่มผู้สูงอายุของเราได้นั่งสานมาจากให้เป็นตัวอย่างนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นของหาดทรายสีขาวล้อมบ้านสีเขียวนะคะหาดทรายสีขาวล้อมบ้านสีเขียวนะคะนำนะคะขยะนะคะขยะนะคะมาเป็นวัตถุดิบนะคะหรือแปรงนะคะให้เป็นของ นะคะ present หน่อย สิ่งประดิษฐ์นะคะสิ่งประดิษฐ์นะคะไม่ว่าจะเป็นนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ
อ๋อพี่เดี๋ยวไปพี่ครับไปไป ไปไปไปเดินตามบูธเลยครับ
ไอ้ยะ
อะไรนะ
มาเถอะเดี๋ยว
อ๋อไม่ไปไปไปเดินดูได้เลยอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมบูธราคานะคะก่อนคณะกรรมการจะมานะคะเริ่มจากบูธแรกนะคะของเราจะเป็นงานแพทย์แผนไทยนะคะ มีน้ำทั้งสี่ธาตุนะคะดินน้ำลมไฟนะคะเลือกน้ำได้ตามธาตุนะคะของตัวเองนะคะบริการน้ำฟรีนะคะ แล้วก็ มีนะคะ สาธิตนะคะมีการ อุปกรณ์การทับหม้อเกลือนะคะเราจะมีการบริการแพทย์แผนไทยในโซนที่สองที่รพสตบ้านมะขามเรียงกับรพสตบ้านขนาบนาคนะคะ มีการนวดฝ่าเท้าข้อเข่าแล้วก็นวดตัวนะคะวันนี้ก็จะให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็มีสาธิตการทำข้าวยำสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ทั้งอร่อยแล้วก็สุขภาพดีค่ะเลือกทานข้าวยำสมุนไพรของเรานะคะ ลำดับถัดไปนะคะเราจะพาไปชมบูธทันตกรรมนะคะ บูธทันตกรรมของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะวันนี้บูธทันตกรรมของเรานะคะเราจะมีแจกแปรงสีฟันยาสีฟันฟรีนะคะพร้อมกับบริการตรวจฟันค่ะโดยทันตแพทย์ของรพสตบ้านขนาบนาคนะคะร่วมกับอสมที่ได้รับการฝึกการตรวจฟันมาเป็นอย่างดีนะคะหลังจากตรวจแล้วเราจะมีการวางแผนการรักษาต่อให้เรียบเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะมาพบกับบูธของปากพนังสูงวัยดีมีสุขภาพนะคะ ตอนนี้นะคะผู้สูงอายุของเราได้ทำการสาธิตสารหมาจากนะคะ มีอะไรบ้างคะ
เที่ยวค่ะ
หมวกเกี้ยวนะคะหมาจากนะคะเป็นอัตลักษณ์ของโซนที่สองนะคะ ผลิตภัณฑ์จากจากทุกอย่างค่ะ
ชุมชน ค่ะ
ชุมชนนะคะ ตอนนี้ผู้สูงอายุของเรานะคะ ได้สาธิตการทำหมาจากได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ
นี่คือนักปราชญ์ชาวบ้านนะคะ นี่คือนักปราชญ์ค่ะ
ค่ะเอาไหนที่เลยค่ะ
ค่ะนะคะเรียนเชิญนะคะ ผู้สูงวัยของเรานะคะที่จะเป็นผู้สูงวัยแต่ก็มีผู้สูงวัยแบบคุณภาพนะคะของทุกอย่างนะคะพักกัน ทุกอย่างผู้สูงอายุเป็นคนทำนะคะเมื่อก่อนเราส่งออกประเทศจีนด้วยนะคะมาจากแต่พอเกิดโรคระบาดโควิดนะคะการส่งการซักซื้อหรือว่าการขนส่งมันก็ช้าลงนะคะแต่การทำขายตามตลาดน้ำนะคะ
อืม
เก่งมากค่ะ
ครับ
การลำดับถัดไปนะคะ เราจะไปชมบูธของหาดทรายสีขาวล้อมบ้านสีเขียวนะคะ สวัสดีค่ะ โชว์เต้นหนึ่งเพลงค่ะฮูลาฮูลา ลาลาลาไปทะเลฮูเลฮูเล สวยมากค่ะ เราก็นำขยะที่เหลือใช้ใช่ไหมคะ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของที่นำมาใช้ได้ใหม่ใช่ไหมคะ เป็นการ reuse นะคะ ขยะที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาใช้ใหม่ แล้วก็เราจะมีการเอาฝาขวดนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ เขานิยมกินน้ำดื่มที่เป็นขวดเยอะมากนะคะ เราก็เอาฝาขวดนะคะ มาประดิษฐ์เป็นฝาขวดนวดเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะคะ แล้วก็สามารถเอากลับไปใช้ที่บ้าน เพิ่มการไหลเวียนเลือดที่ฝ่าเท้านะคะ ใช้ได้ดีในคนไข้ที่เป็นเบาหวานที่รู้สึกชาที่ฝ่าเท้านะคะ ค่ะ ฮูลาฮูลาอีกรอบค่ะ
เอาดนตรีมาดนตรีมา
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมบูธไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนกรรมการจะมานะคะ ซ้อมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโยกให้แรงกว่านี้อีกนิดนึง
มันไม่มีดนตรี
นะคะ เราไม่มีดนตรี หมอกุ้งเดี๋ยวเตรียมดนตรีด้วยค่ะ
จัดไปค่ะ
นะคะบูธต่อไปนะคะ เราก็มาจะชมการส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ของอำเภอปากพนังนะคะ วันนี้ทำอะไรคะ
ข้าวยำครับข้าวยำซูชิครับ
ข้าวยำซูชินะคะ วันนี้ทำข้าวยำซูชิ เมื่อกี้แอบมีคนมาชิมแล้วบอกว่าอร่อยมากนะคะ ค่ะก็เป็นการเสริมการเรียนรู้ให้แก่ชุมชนนะคะ ส่งเสริมอาชีพนะคะ แล้วก็ใช้ผักพื้นบ้านทั้งหมดผักปลอดสารพิษนะคะ ก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่จะนำเสนอนะคะสำหรับส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากพนังนะคะ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะคะน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพนะคะ แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วค่ะ รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมคะ ต้องลองมาชิมนี่ซ้อมก่อนนะกรรมการยังไม่มาเดี๋ยวกรรมการมาอีกรอบ ซ้อมค่ะซ้อมเหมือนกับของจริงเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็น
อ๋อซ้อมครับซ้อมอ่า หนังสือแนะนำครับ
หนังสือแนะนำค่ะการทำพวงกุญแจนะคะส่งเสริมอาชีพนะคะ
อ่าอันนี้จะเป็นอาชีพก่อนครับ การทำพวงกุญแจครับ
ค่ะแล้วก็มีหนังสือนะคะแนะนำเดี๋ยวบอกหนังสือเล็กนะ <laughs> ค่ะลำดับถัดไปนะคะเราก็มาชมการเกษตรสมบูรณ์คูณสุขนะคะวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างคะเกษตรสมบูรณ์คูณสุขคะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
เกษตรสมบูรณ์ของเรานะคะก็มีผักปลอดสารพิษจากตำบลต่างๆในโซนสองนะคะไม่ว่าจะเป็นปากแพรกบ้านพิยา ขนาบนาคแล้วก็รวมกันหมดค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ ก็ผักปลอดสารพิษมีผักไฮโดรลิกนะคะแล้วก็จะมีสินค้าเป็นพวกเอ่อปลาที่ทำสดๆจากทะเลนะคะเนื่องจากอสมเราเป็นประมงชายฝั่งนะคะเขาก็เลยเอาเข้ามาร่วมกับเราด้วย
ค่ะดูสีสันแล้วน่าทานมากนะคะมีประโยชน์ปลอดสารพิษนะคะแล้วก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะที่เราควรจะทานกันใช่ไหมคะแล้วก็หาได้ง่ายเพราะเราอยู่ริมฝั่งทะเลนะคะแล้วก็จัดบูธได้สวยงามมากค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็จะมีบริการตรวจตรวจอะไรคะตรวจสารพิษตกค้างในเลือดให้ฟรีนะคะวันนี้นะคะประชาชนที่เข้ามาเที่ยวงานมหกรรม ค่ะเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวจะ อ่าเดี๋ยวจะเลื่อนกล้องไปเรื่อยๆ อ่านี่ครับ อ่า อ่า